สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับแฟ้มคดีจากเรื่องโคนันในวันนี้นะครับผมขอนำเสนอคดีฆาตกรรมโจรปล้นธนาคารครับซึ่งถ้าดูจากชื่อคดีแล้วนะครับฆาตกรรมใช่ไหมก็คือไปฆ่าคนแล้วก็โจรปล้นธนาคารนั่นหมายความว่าคดีนี้มันจะเป็นคดีที่ผมเรียกว่าอาชญากรรมซ้อนอาชญากรรมครับคือโจรมาปล้นธนาคารก็ผิดแล้วนะครับแล้วมีคนไปฆ่าโจรปล้นธนาคารนั้นอีกทีนึงเนาะเออก็เป็นอะไรที่เหมือนจะลึกซึ้งนะครับแต่ว่าต้องบอกเลยว่าคดีนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นคดีที่ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับก็คือโจรปล้นธนาคารแล้วก็มีเบื้องลึกเบื้องหลังเล็กๆน้อยๆให้แก้ไขคดีโดยที่ว่าโคนันโซโนโกะแล้วก็รันไปมีส่วนกับคดีนี้อย่างเต็มเปาเลยนะครับผมซึ่งผมว่าคดีประมาณนี้นะครับสารวัตรเมงุเระเขาก็น่าจะเริ่มคิดได้แล้วนะว่าที่เขาชอบกล่าวหาว่าโมริคุงไปที่ไหนก็ต้องมีคดีเกิดขึ้นต้นตอผมว่าอาจจะไม่ใช่โมริโคโกโร่ก็ได้นะครับสารวัตรเมงุเระอาจจะหาต้นตอคนอื่นไหมว่าไอ้คนเนี้ยมันไปอยู่ที่ไหนแม่งเกิดคดีได้หมดเลยนะเนี่ยนะอ่ะอันนี้ก็แซวกันพอหอมปากหอมคอโดยถ้าเกิดว่าใครจะดู episode นี้นะครับก็เรียนเชิญ episode แปดสิบสองที่อยู่ในปีสองนั่นเองโดยเรื่องราวจะเป็นเช่นไรในคดีนี้ก็ไปรับฟังพร้อมๆกันได้เลยครับผมอ่าปกติต้องบอกว่าเปิดมาเนี่ยนะมันก็จะเป็นแบบว่าวันว่างๆวันสบายๆของโมริรันโคนันที่เขาทำกิจกรรมอะไรด้วยกันแล้วก็ไปมีเหตุที่ว่าต้องไปพัวพันกับคดีนู้นคดีนี้ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้นะครับผมก็ตัดโมริไปนะครับเปลี่ยนเป็นคุณโซโนโกะแทนนะซึ่งโซโนโกะกับรันนะครับเท่าที่คุยกันเนี่ยก็คือเพิ่งสอบกันเสร็จเป็นเด็กม.ปลายเนาะก็ต้องมีการสอบนู่นสอบนี่นะครับพอสอบเสร็จแล้วก็ผ่อนคลายกันนิดนึงนะครับก็คือมาโยนโบว์ลิ่งกันนะครับโดยที่ว่าโยนโบว์ลิ่งกันเสร็จสนุกสนานก็โอ้เป็นการออกกำลังกายที่ดีนะซึ่งก็เนี่ยแหละครับมันก็ช่วยบริหารได้ดีเนาะเป็นการระเบิดความเครียดทิ้งหลังจากที่สะสมมานานสอบเสร็จก็คือหายเครียดประมาณนึงแล้วได้มาเล่นโบว์ลิ่งก็คือแบบสาวๆก็ยิ่ง happy นะครับอ่ะและทีนี้ไม่นานเลยครับผมเล่นกันเสร็จปุ๊บก็เดินออกมากะว่าจะกลับบ้านกันแล้วแต่ว่าตอนนั้นสังเกตได้ว่าโคนันเนี่ยมีอาการไอแคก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 ซึ่งต้องบอกว่าใน episode นี้นะถ้าอ้างอิงตามฤดูกาลของโคนันนะครับที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาฉายประมาณเดือนพฤศจิกาซึ่งหมายความว่ามันก็เริ่มหนาวแล้วเพราะฉะนั้น episode เนี้ยมันก็เอาลูกเล่นตัวเนี้ยมาใส่เล็กๆน้อยๆด้วยนะครับว่าอากาศที่แบบเริ่มเย็นลงเริ่มหนาวแล้วอย่างนี้นะครับก็มีอาการไอแคกๆแบบเนี้ยตามสไตล์ที่โคนันเป็นได้ซึ่งทั้งสามคนตอนแรกก็กะว่าจะกลับกันแล้วแต่ว่าอยู่ๆนึกถึงธุระอันหนึ่งนะครับผมคือคุณพ่อเนี่ยเขาฝากรันมาว่าให้รันเอาเช็คที่ผู้ว่าจ้างเขาจ่ายแล้วเนี่ยไปขึ้นเงินที่ธนาคารให้หน่อยซิอ่ะตรงนี้ก็เดี๋ยวจะไปที่ธนาคารโตโตกันนะครับแน่นอนว่าโซโนโกะจะทิ้งเพื่อนเลยก็ใช่เรื่องนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้ไปด้วยกันก็ได้แล้วโคนันก็ไปกับรันตรงนี้ด้วยอยู่แล้วซึ่งธนาคารของญี่ปุ่นเนี่ยดูแล้วบรรยากาศก็ไม่ได้ต่างจากของไทยมากนะครับมีเคาน์เตอร์ใช่ไหมพนักงานให้บริการแล้วก็มีพนักงานที่อาจจะให้บริการเรื่องเฉพาะทางนิดนึงอะไรพวกนี้มีลูกค้านั่งนู่นนั่งนี่นะครับแล้วก็จะค่อยๆเปิดตัวละครที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้กันมาทีละคน คนแรกเนี่ยครับผมเขามีชื่อว่าซึจิซาบุโร่ครับคนนี้ไม่อะไรนั่งฟังเทปอยู่แบบชิลๆนะครับแล้วก็คนนี้เท่าที่ข้อมูลเปิดเผยคือเขาเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยนะส่วนคนต่อมาก็จะเป็นคุณนากาอิทาคาชิคนนี้ก็เป็นพนักงานธนาคารท่านหนึ่งนะครับที่ใช้คำว่าดูมีอายุหน่อยเนาะน่าจะมีความอาวุโสประมาณหนึ่งสำหรับธนาคารนี้เลยครับสองคนแล้วนะครับคนต่อมาคนที่สามครับผมคุณเอบิซาวะคาซึโอะครับคุณเอบิซาวะคาซึโอะนะครับเขาเป็นผู้จัดการของสาขานี้เลยทีเดียวเชียวนะครับแล้วก็เป็นคนที่รู้จักกับคุณหนูโซนาโกะซะด้วย ซึ่งพอมีการทักกับคุณหนูโซนาโกะปุ๊บโคนันก็จะมีแบบว่าคิดในใจนะครับว่าแม่คุณหนูโซนาโกะลูกสาวมหาเศรษฐีโด่งดังแบบนี้พนักงานธนาคารจะรู้จักก็คงไม่แปลกสินะเออก็เข้ามาทักทายคุณหนูโซนาโกะฝากความคิดถึงถึงคุณพ่อด้วยนะครับนู่นนี่สามคนผ่านไปนะครับผมต่อมาคนที่สี่คุณทานิงุจิโนโบรุครับคุณทานิงุจิโนโบรุก็จะเป็นพนักงานอีกคนหนึ่ง character เขาก็ดูจะเป็นคนที่แบบรู้เรื่องเกี่ยวกับพวกคอมเคิมอะไรพวกนี้ด้วยนะครับก็จะมีพนักงานหญิงเรียกคุณทานิงุจิมาดูนู่นดูนี่ให้หน่อยนะแล้วทีนี้คนนี้เนี่ยก็เป็นพี่ชายใจดีซะด้วยนะครับที่ว่าโคนันเนี่ยเขาก็ไอแคกๆเมื่อกี้นะครับแล้วก็แถมให้ว่าทั้งรันโซโนโกะโคนันเข้ามาในธนาคารนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าภาพบรรยากาศนะครับมันจะให้เราได้ยินเสียงแคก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 เพื่อให้รันเขามีการพูดขึ้นมาประโยคนึงว่าอืมหวัดก็เริ่มแพร่ระบาดแล้วสินะเนี่ยแต่ละคนก็ดูมีอาการเจ็บคอนู่นนี่กันจะป่วยกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะและครั้นี้พอคุณทานิงุจิเขาเห็นว่าโคนันไอแคกๆนะครับเขาก็เลยมีการเอายาอมแก้เจ็บคอมาให้กับโคนันซึ่งโคนันความเด็กมารยาทดีก็โอ้ยขอบคุณมากเลยนะครับคุณพี่ครับแล้วคุณทานิงุจินะครับก็เนี่ยมีมีเดินวนไปนู่นไปนี่ไปดูคอมพิวเตอร์ให้พนักงานหญิงซิและคราวนี้ก็เปิดตัวคนต่อมาครับผมคือคุณมาเอจิมะทัตสึยะครับคุณมาเอจิมะเทสึยะคนนี้นะครับผมก็เป็นพนักงานธนาคารอีกหนึ่งคนซึ่งในตรงนี้ยังไม่ได้เปิดเผยอะไรมากแต่เราจะมารู้ภายหลังว่าเขาก็เป็นแบบพนักงานธนาคารที่มีการดูแลลูกค้าแบบ private อยู่ก็พอสมควรซึ่งตรงนี้แหละครับก็ชัดเจนว่าเขาจะมีไปเจอลูกค้าของเขาด้วยระหว่างที่คุณทานิงุจิดูคอมให้สาวๆอย่างเงี้ยนะครับคุณมาเอจิมะก็กำลังจะออกจากธนาคารนี้ไปแล้วแล้วพอเปิดประตูไปปุ๊บนะครับผมโอ้โหโจรบุกเข้ามาเลยครับซึ่งอันเนี้ยมีโจรเข้ามาแล้วก็มีลูกค้าอยู่เยอะแยะมากมายแล้วมีปืนซะด้วยตรงนี้ก็สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ตรงนี้ได้อย่างดีงามเลยครับโดยที่ว่าตอนโจรมันเปิดมานะครับผมคุณมาเอจิมะก็โดนเล่นงานเข้าไปจนสลบหมดสติไปนะครับซึ่งพอหมดสติตรงนี้แล้วโจรมันก็มอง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 ปุ๊บโอ้ยมีผู้หญิงนะแล้วก็มีผู้ชายที่ไอคนนี้สั่งเลยให้มันเอาเงินใส่กระเป๋าสักหน่อยหนึ่งนะครับซึ่งโจรมันก็สแกนแล้วนะว่าโอ้โหลูกค้าเยอะแยะขนาดนี้แม่งมีเงินแค่นี้เองหรือวะโดยที่ว่าคนที่ถูกชี้เป้าก็จะเป็นคุณทานิงุจินะครับที่ต้องเอาเงินใส่กระเป๋าให้โจรตนนั้นแล้วคราวนี้ก็จะหันไปเห็นว่าคุณซึจิเนาะคนแรกที่มีการแนะนำตัวที่เขากำลังใส่หูฟังอยู่แม่งโจรปล้นธนาคารเสร็จปุ๊บมีการกดเครื่องเล่นเทปกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บปุ๊บโคนันสังเกตเห็นนะครับว่าอืมกดอัดเทปใช่ไหมพี่ชายนะคือตอนแรกฟังเพลงอยู่นะครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นอัดเสียงแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวตรงนี้โคนันน่าจะเอามาใช้ประโยชน์ที่หลังได้นะแล้วคราวนี้นะครับโจรมันก็รอคุณทานิงุจิเนี่ยค่อยๆบรรจุเงินใส่กระเป๋าบรรจุเงินใส่กระเป๋าเสร็จแล้ว ก็มีการเดินไปยังตรงบริเวณที่น่าจะเป็นเก้าอี้โจรมันก็ดูกำลังจะควักควักอะไรจากเสื้อของคุณทานิงุจิหรือเปล่านั่นนะครับอ่ะควักไปควักมาแล้วก็ดูแบบเซ็งๆแล้วก็โยนอะไรออกมาก็ไม่รู้นั่นน่ะเออซึ่งตัวนี้คิดได้ไหมว่าโจรเนี่ยมันอาจจะคิดว่ามีเงินอะไรบางอย่างอยู่ในเสื้อนอกตรงนั้นแล้วจะควักขึ้นมานะครับไม่น่าใช่ใช่ไหมเออตรงนี้ก็มองว่าเป็นพฤติกรรมที่แปลกๆได้นะครับเสร็จปุ๊บมันก็นั่งแล้วก็ยังควักเสื้อต่อขณะที่คุณทานิงุจิกำลังบรรจุเงินใส่กระเป๋านะครับภาพก็จะตัดมาที่ว่าคุณมาเอจิมะเนี่ยเขาตื่นจากที่สลบเมื่อกี้แล้วนะพอตื่นมาปุ๊บมีการคว้าท่อนไม้มานะครับกะว่าจะลอบทำร้ายโจรจากข้างหลังนะและขณะที่กำลังจะฟาดนะครับอยู่ๆโทรศัพท์ดังปิ๊บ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 ขึ้นมาครับซึ่งพอโทรศัพท์ดังปุ๊บนะครับโจรมันก็ตกใจแล้วพอหันไปปุ๊บเฮ้ยเห็นคุณมาเอจิมะกำลังจะเล่นงานตัวเองก็เลยหันปืนไปแล้วก็ยิงเปรี้ยงเข้าให้เลยครับคุณมาเอจิมะโดนยิงนะครับตอนนี้โจรมันเสียสติไปแล้วมันก็กำลังหันปืนไปยังตรงนู้นตรงนี้แล้วตรงนี้ไม่รู้เลยว่าโจรมันจะเผลอยิงใครหรือเปล่านะครับคุณทานิงุจิที่แบบลนลานเหมือนกันนะก็พุ่งเข้าไปคลุกวงในกับโจรเลยครับโดยทั้งสองคนนี้ก็ข้ามไอ้ตรงเคาน์เตอร์ไปแล้วก็น่าจะชุลมุนอยู่พอสมควรครับโคนันที่กะว่าเฮ้ยจะแทรกเข้าไปช่วยได้ไหมเนี่ยอยู่ๆก็ได้ยินเสียงปืนดังเปรี้ยงขึ้นมาครับพอปืนดังปุ๊บโคนันไปเห็นเคาน์เตอร์ตรงที่น่าจะมีการ fight กันเมื่อกี้นะครับโคนันก็เห็นว่าไอ้โจรคนนั้นกลายเป็นศพเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็ต้องมีการตามตำรวจกันมาโดยที่ว่าพอตำรวจมาแล้วก็มีการเช็คซิว่าเกิดอะไรขึ้นสรุปว่าไอ้โจรน่ะตายครับผมแต่ว่าคุณมาเอจิมะเมื่อกี้ที่เขาจะเล่นงานโจรจากข้างหลังนะสรุปรอดครับผมคือใช้คำว่าอาการสาหัสอยู่นะครับแต่ว่าเขาถูกยิงข้างรักแร้แล้วก็ไม่ถึงแก่ชีวิตอ่ะตรงนี้ก็ถือว่ารอดไปนะครับและคราวนี้พอมีการไปสอบสวนเพิ่มเติมหน่อยว่าคุณทานิงุจิเป็นอะไรยังไงเขาบอกว่าตอนนั้นเห็นโจรมันกำลังคุมสติไม่อยู่แล้วร่างกายผมก็เลยขยับไปเองแล้วก็กะว่าจะให้ปืนมันแหงนขึ้นด้านบนเฉยๆแต่สุดท้ายแล้วปืนมันก็ไปลั่นใส่ผู้ตายตอนนั้นแหละครับโดยจากที่ตำรวจมีการเช็คดูนะครับก็เป็นปืนจริงๆนั่นแหละเนาะที่มีการดัดแปลงมาจากปืนโมเดลอีกทีนึงแล้วตอนนั้นอธิบายก็คือว่าที่คนร้ายมันหันไปยิงคุณมาเอจิมะได้เนี่ยเป็นเพราะว่าโทรศัพท์คุณมาเอจิมะเขาดังขึ้นมาซึ่งแบบสถานการณ์เนาะใครมันโทรมาตอนนั้นแบบซวยชิบเป่งเลยนะครับแล้วคราวนี้พอมีการเช็คอุปกรณ์ของคนร้ายที่มีติดตัวมาซิเผื่อจะสืบอะไรเพิ่มเติมได้บ้างคนร้ายเขาก็มีโทรศัพท์มือถือของเขาเหมือนกันแล้วก็จากที่มีการพกพกบัตรประจำตัวอะไรต่างๆนะครับก็จะได้รู้ว่าไอ้โจรคนนี้มันมีชื่อว่าซาเอกิโทรุซึ่งซาเอกิโทรุคนนี้เป็นโจรมาปล้นธนาคารแห่งนี้ใช่ไหมครับสิ่งหนึ่งที่พวกสารวัตรเมงูเรเขาทำได้ค่อนข้างดีเลยนะก็คือถามเผื่อไว้นะการที่โจรคนหนึ่งมันมาเจาะจงที่ธนาคารธนาคารนี้แน่นอนว่าอาจจะเป็นเรื่องของการสุ่มก็ได้แต่อีกอันนึงก็อาจจะเป็นว่ามีความคุ้นเคยอะไรบางอย่างกับสาขานี้ก็เลยถามพวกพนักงานธนาคารว่าพวกเขาเนี่ยรู้จักกับไอ้หน้าตาของโจรคนนี้อะไรบ้างหรือเปล่าซึ่งพวกพนักงานธนาคารก็บอกว่าอ๋อไม่รู้จักกันเลยครับอ่ะซึ่งตัวนี้ก็พอฟันธงได้เลยแหละว่าน่าจะเป็นการสุ่มมาที่ธนาคารแห่งนี้พอดีหรือเปล่าแล้วตอนนั้นอยู่ๆก็จะมีโทรศัพท์ดังขึ้นมาครับตอนแรกสารวัตรเมงูเระกับคุณทานิงุจิเนาะคิดว่าเป็นโทรศัพท์ของตัวเองนะครับปรากฏว่าเป็นโทรศัพท์ของคุณมาเอจิมะนะอ่ะและทีนี้พอรับสายปุ๊บก็เป็นคุณโคอิเคะคุณโคอิเคะนี้นะครับก็เป็นลูกค้า private คนหนึ่งที่คุณมาเอจิมะเขาดูแลอยู่นะครับอันนี้พนักงานในธนาคารก็ตอบให้ซึ่งก็รับสายคุณโคอิเคะนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นตำรวจเนาะแจ้งเรื่องว่าเฮ้ยมันมีเหตุการณ์ประมาณนี้เกิดขึ้นนะขอสอบถามคุณโคอิเคะที่เป็นลูกค้าของคุณมาเอจิมะนี่ซิว่า ช่วงบ่ายสามโมงห้านาทีเนี่ยได้มีการโทรมาที่โทรศัพท์เครื่องนี้หรือเปล่า ปรากฏว่าไม่ใช่ครับผมคือแค่อยากรู้ว่าตอนนั้นน่ะใครบังเอิญบังเอิญโทรมาพอดีที่คุณมาเอจิมะกำลังจะเล่นงานคนร้ายนะครับแล้วทีนี้โคนันก็ขอไปแอบสอดแนมนิดนึงซิคุณซึจิครับคุณพี่ชายคนนี้อ่าเมื่อกี้ผมเห็นพี่กดอัดเทปอ่ะก็อ่าขอฟังนิดนึงได้อะนะพี่ชายเขาก็บอกว่าเขาอ่ะจะเอาเทปเนี้ยไปขายนักข่าวซึ่งก็น่าจะได้ราคาดีอยู่นะแต่โคนันก็แบบอืมนิดนึงนะนะแล้วเสร็จปุ๊บคุณซึจิก็ห้ามอะไรไม่ได้นะครับแสบจริงๆเลยนะหนูอ่ะพอฟังไปปุ๊บก็จะได้ยินเสียงโทรศัพท์ที่มันดังขึ้นระหว่างเกิดเหตุนั้นโดยที่ว่าเสียงโทรศัพท์ตรงนี้โคนันก็เข้าใจแล้วว่ามันมีอะไรแปลกๆอยู่ซึ่งตัวนี้ก็ต้องยอมรับว่าโคนันเขาเป็นคนที่หูดีมากๆซึ่งหูดีที่ฟังแยกออกตรงนี้นะครับคือที่อยู่ในเทปที่คุณซึจิเขาอัดเสียงเนี่ยมันเป็นเสียงสายเข้าที่ต่างจากของคุณมาเอจิมะที่มีการโทรเข้ามาเมื่อกี้ครับเออเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้โคนันก็น่าจะได้เบาะแสมาอย่างหนึ่งว่าอาจจะมีการเข้าใจผิดเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรที่เกิดขึ้นในคดีนี้หรือเปล่าและคุณซึจิก็ยึดไอ้หูฟังไปนะครับบอกว่าน้องชายพอแค่นี้แหละพี่ให้ฟังแค่นี้พอนะซึ่งโคนันเดี๋ยวตรงนี้ต้องไปสืบหาอะไรเพิ่มเติมและว่ามันจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรอย่างที่เข้าใจโดยตัวนี้ก็จะมีการพูดคุยสอบถามจากทางพวกผู้จัดการนะครับว่าคุณสารวัตรครับแบบนี้คุณทานิงุจิเขาจะมีความผิดอะไรยังไงหรือเปล่าครับคุณทานิงุจิก็นั่งนิ่งๆของเขาไปเนาะเออน่าจะแบบโดยการช็อกอยู่เมื่อกี้ที่เข้าปะทะกับคนร้ายแล้วก็มีการยิงคนตายไปใช่ไหมสารวัตรก็พูดปลอบใจอย่างดีนะครับบอกว่าเนี่ยการกระทำของคุณทานิงุจินี่ถือเป็นความกล้าหาญนะครับเพราะว่าการที่เขาเข้าไปบวกกับคนร้ายตรงๆแบบนี้ผลลัพธ์ที่ออกมาก็เหมือนกับว่าเขาทำเพื่อคนอื่นแหละไม่งั้นโจรมันอาจจะยิงคนอื่นเสียชีวิตไปมากกว่านี้ก็ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้นับว่าเป็นการกระทำที่น่ายกย่องถ้ามองโดยสรุปเบื้องต้นก็คือไม่มีความผิดนะทำเพื่อปกป้องคนอื่นนะครับอ่ะตรงนี้ก็ถือว่าโชคดีไปนะทานิงุจินะทานิงุจิก็ดูแล้วจะโล่งใจนิดนึงซึ่งตรงนี้ขณะดูก็ไม่รู้นะครับว่าใครโทรหาคุณมาเอจิมะตอนนั้นแท้ๆเลยนะโคนันก็เลยต้องยิ่งไปเช็คเลยนะครับว่าโทรศัพท์ของคนร้ายเป็นอะไรยังไงซึ่งตัวนี้พวกเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเขาก็พยายามห้ามปรามโคนันนะครับว่าไม่ได้นะเจ้าหนูอย่ามาเล่นของที่อยู่ในที่เกิดเหตุแบบนี้สิอ่ะโคนันก็โอเคทำอะไรไม่ได้มากเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีช่วงที่ว่าสารวัตรเมงุเระเขาจะขอให้คุณทานิงุจิไปด้วยกันหน่อยนะครับคือไปให้ปากคำเพิ่มเติมแล้วคุณทานิงุจิก็จะขออนุญาตเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะโคนันก็เลยตามไปด้วยนะครับแล้วเห็นว่าคุณทานิงุจิเหมือนจะกดโทรศัพท์โทรหาใครอะไรยังไงหรือเปล่าอ่ะแล้วทีนี้พอเห็นโคนันปุ๊บคุณทานิงุจิก็มีอาการตกใจเล็กน้อยนะครับมาเข้าห้องน้ำเหมือนกันเหรอเจ้าหนูโคนันก็เนียนๆไปนะครับแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยสงสัยว่าซ่อนมือถือทำไมแล้วตรงนี้ก็มีสิ่งที่ต้องเช็คเพิ่มเติมนะครับก็คือว่าธนาคารแห่งนี้นะครับฝั่งประตูของ staff เนาะที่มีการบุกเข้ามาของโจรเนี่ยมันเปิดได้เฉพาะจากด้านในแล้วถ้าเกิดว่าคนด้านนอกจะเข้ามาก็ต้องมีคีย์การ์ดของพนักงานนะครับอ่ะซึ่งแบบแนว staff only เนาะซึ่งนั่นก็เป็นเบาะแสอย่างหนึ่งว่าโจรมันเข้ามาได้จังหวะขนาดนั้นเชียวเหรอที่รู้ว่าคุณมาเอจิมะเขาจะเปิดประตูอย่างนี้นะครับแล้วก็ตอนนั้นที่คุณทานิงุจิเขาถอดเสื้อนอกเอาไว้บนเก้าอี้แล้วโจรมันดูจะมีควักๆอะไรโคนันเองก็เลยไปหาดูซิว่าตรงบริเวณเสื้อนอกของคุณทานิงุจินั้นน่ะมันมีอะไรที่โจรมันปาตกทิ้งไว้ตรงนั้นด้วยแล้วทีนี้ปรากฏว่าไปดูปุ๊บอ่ ชัดเจนเลย ซึ่งตัวนี้น่าจะประกอบเป็นหลักฐานได้ ถือว่าบิงโก้คดีนี้มีเบื้องหน้าเบื้องหลังจริงๆซะด้วย แล้วตอนนี้คุณลุงโมริไม่อยู่ เพราะฉะนั้นแล้วขอยืมพลังของเธอหน่อยนะโซโนโกะยิงเข็มยาสลบใส่โซโนโกะไปนะครับผม ซึ่งยิงเปรี้ยงปุ๊บโซโนโกะหลับปั๊บโคนันเองก็จะลำบากนิดนึงนะครับกับการที่ว่าต้องดัดเสียงให้มันดูมีความเป็นผู้หญิงนิดนึง โดยที่ตรงนี้แถมเกร็ดภาษาญี่ปุ่นให้นิดนึงนะครับ คือผมมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะแยกได้ค่อนข้างยากมากครับผมว่าผู้ชายพูดหรือผู้หญิงพูดใช่ไหมแต่ถ้าเป็นภาษาไทยของเราเนี่ยครับเรารู้ได้ทันทีเลยนะภาษามันแบ่งเพศได้ด้วยการครับค่ะใช่ไหมครับอ่ะและทีนี้ต้องบอกว่าภาษาญี่ปุ่นมันก็มีอารมณ์ของการพูดแบบนั้นนะครับอย่างถ้าเกิดว่าใครดูพวกอนิเมะบ่อยๆถ้าเป็นภาษาแนวๆผู้หญิงมันก็จะมีแบบว่าวะมีคำว่าโยอยู่ด้านหลังประโยคอะไรอย่างนี้เนาะแต่ถ้าเป็นภาษาของผู้ชายก็อาจจะมีเซมีโซอะไรพวกนี้มานะครับผมอ่ะสมมติว่าไปกันเถอะอะไรเงี้ยนะครับผู้หญิงจะพูดว่าอิคุไวโยนะครับจะเป็นประมาณนั้นแต่ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นอิคุโซอะไรเงี้ยนะครับเออซึ่งความแข็งอ่อนของภาษาที่แบ่งผู้หญิงผู้ชายได้มันมีประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้ก็เลยจะเข้ากับบริบทที่ว่าเฮ้ยพอเป็นพากย์ไทยแม้ว่าคนพากย์โซโนโกะกับคนพากย์โคนันเขาจะเป็นคนเดียวกันนะครับแต่ว่าวิธีการดัดเสียงแล้วก็วิธีการใช้ครับค่ะอะไรพวกนี้พอมาเป็นภาษาไทยปุ๊บมันก็ดูเนียนดีในความรู้สึกของผมนะครับอ่ะอันนี้เป็นสาระแถมให้เพิ่มเติมนะซึ่งอีเรื่องภาษาเนี่ยผมเข้าใจได้นะครับเขาทำออกมาได้ดีมากแต่สิ่งที่ผมไม่เข้าใจก็คือว่าดูโคนันไปอยู่ในตำแหน่งนั้น ตำแหน่งของการไขคดีไม่มีใครเห็นเลยใช่ไหมเนี่ยนะนะครับก็ถือว่าเนียนอยู่นะถือว่าเนียนอยู่นะถือว่าเนียนอยู่นะ อ่ะและทีนี้ก็ต้องมีการไขคดีแล้วว่าคุณสารวัตรคะคดีนี้นะคะมันไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรบางอย่างด้วยอย่างแรกที่ทุกคนเข้าใจผิดกันเลยก็คือโทรศัพท์ที่มันดังตอนที่เกิดเหตุนั่นนะครับไม่ใช่โทรศัพท์ของคุณมาเอจิมะแต่เป็นโทรศัพท์ของคนร้ายครับผมซึ่งตัวนี้ก็เอ้าเดี๋ยวแล้วตอนนั้นคนร้ายมันรู้ตัวได้ไงซึ่งไอ้โทรศัพท์ที่มันดังขึ้นเป็นโทรศัพท์ของคนร้ายแล้วตอนนั้นนะครับแน่นอนว่ามันเกิดความเข้าใจผิดได้คือคุณมาเอจิมะเขาก็คิดว่าโทรศัพท์ของเขาดังแต่ว่าตอนนั้นน่ะเหตุการณ์มันฉุกละหุกมากแต่ความเป็นจริงถ้าเกิดว่าฟังดีๆมันเป็นโทรศัพท์ของคนร้ายจริงๆนะคะสารวัตรไม่เชื่อตอนที่เมื่อกี้มีโทรศัพท์ของคุณมาเอจิมะเข้ามาคุณสารวัตรกับคุณทานิงุจิยังคิดว่าเป็นโทรศัพท์ของตัวเองเลยใช่ไหมเป็นความเข้าใจผิดตรงนั้นที่เกิดขึ้นแต่ใดๆก็ตามแล้วตรงนี้นะครับมันจะมีเทปอันนึงซึ่งเป็นหลักฐานชั้นดีซึ่งเทปนั้นขอคุณซึจิได้เลยค่ะนะครับเออซึ่งคุณซึจิก็คิดในใจนะว่าอืมเรื่องเทปเมื่อกี้ไอ้หนูคนนั้นมันรู้คนเดียวแล้วตอนนี้แม่งไอ้ยายผู้หญิงคนนี้รู้ได้แล้วเนี่ยนะแล้วจำเป็นก็เลยต้องให้เทปไปให้สารวัตรเช็คนะครับสารวัตรมีการเช็คเทปนะครับแล้วก็ผู้หมวดทาคางิก็มีการประสานงานเกี่ยวกับเรื่องของการเอาเครื่องเล่นเทปมาซิเออว่ายังไงเทียบเสียงโทรศัพท์นู่นนี่แล้วพอเทียบไปเทียบไปปุ๊บเออเว้ยเฮ้ยโทรศัพท์ที่คิดว่าเป็นของคุณมาเอจิมะในตอนที่เกิดเหตุอันนั้นเป็นเสียงโทรศัพท์ที่แบบโทนมันอาจจะต่างกันเล็กน้อยนะครับแล้วทีนี้พอมาดูเสียงจริงๆของโทรศัพท์ของคุณมาเอจิมะมันแตกต่างกันตรงนี้นั่นเองครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็บอกได้ว่าคนที่โทรหาคนร้ายตอนนั้นนะครับ คือผู้สมรู้ร่วมคิดนั่นเองครับผู้สมรู้ร่วมคิดที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นก็คือคุณทานิงุจินะครับผมนี่เป็นการเฉลยตัวคนร้ายกันแบบนี้เลยด้วยการที่คุณทานิงุจิเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดหนึ่งคือเขาเนี่ยมีการเตรียมการกับคนร้ายเอาไว้แล้วคนร้ายนะครับเขาจะเตรียมการอยู่ตรงประตูของ staff only เนาะแล้วคราวนี้พอคุณมาเอจิมะจะออกจากตรงประตูด้านหลังเนี่ยคุณทานิงุจิก็จะโทรหาคนร้ายว่าพร้อมแล้วถ้าประตูเปิดปุ๊บแกบุกเข้ามาได้เลยนะครับอ่าซึ่งอันนั้นเป็นหนึ่งแล้วทีนี้อันที่สองก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความชุลมุนนี่แหละครับที่ว่าตอนแรกเนี่ยคนร้ายที่ชื่อว่าคุณซาเอกิโทโอรุคนนั้นนะครับพอเขาบุกเข้ามาปุ๊บก็จะได้รู้จุดประสงค์ของทั้งไอซาเอกิโทโอรุที่เป็นโจรคนนั้นด้วยนะครับแล้วก็คุณทานิงุจิตรงนี้ด้วยนะที่ว่าตอนเกิดเหตุนะครับเขาคุยกันแล้วว่าจะไม่ลงมือฆ่าใครเด็ดขาดแม้ว่าปืนจะเป็นปืนจริงก็ตามอะเนาะเออซึ่งตัวเนี้ยคุยว่าจะไม่ทำร้ายใครแล้วพอเข้ามาปุ๊บคุณมาเอจิมะเขาก็สลบเหมือดไปสิ่งที่มันผิดแผนก็คือว่าคุณมาเอจิมะดันตื่นขึ้นมาแล้วตอนนั้นเนี่ยคุณทานิงุจิเขาก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องส่งสัญญาณให้คุณซาเอกิโทรุคนนั้นเขารู้ว่ากำลังจะโดนทำร้ายจากด้านหลังนะจ้าตัวเธอซึ่งก็เลยโทรเข้ามือถือของคนร้ายนะครับมันก็เลยเกิดเป็นจังหวะกระตุกที่คนร้ายนั้นดันรู้ตัวว่ามีคนกำลังลอบจะทำร้ายเขาข้างหลังแล้วโจรตอนนั้นนะครับด้วยการที่สติก็ไม่น่าจะมีเนาะเลยหันปืนไปยิงคุณมาเอจิมะตามที่เกิดเหตุนั่นแหละครับโดยตอนนี้คุณทานิงุจิเขาก็มั่นใจไงว่าคุณไม่มีหลักฐานอะไรอ่ะคุณจะมากล่าวหาผมแบบนี้ไม่ได้ซึ่งหลักฐานมันง่ายมากเลยครับถ้ารู้ทริคนี้ตั้งแต่แรกนะหยิบโทรศัพท์ของคุณทานิงุจิมาแล้วก็กดโทรออกเบอร์ล่าสุดมันจะเป็นมือถือของคนร้ายทันทีครับแต่อันนี้เป็นไปไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนที่เขาขอสารวัตรเข้าห้องน้ำเมื่อกี้แล้วโคนันตามไปด้วยจำได้ไหมตอนนั้นนะครับคุณทานิงุจิเขาแอบไปลบเบอร์โทรออกล่าสุดเรียบร้อยแล้วซึ่งตัวนี้ไม่แน่ใจว่าถ้าเราไปดูมือถือของคนร้ายมันจะดูได้ไหมว่าเบอร์ที่โทรเข้ามาเป็นเบอร์แบบนี้โทรกลับไปซิเป็นเบอร์ใครอะไรเงี้ยเออซึ่งใดๆก็ตามบทมันตัดตรงนี้ไปนะครับที่ทำให้ดูเหมือนว่าคุณทานิงุจิเนี่ยก็รอดแล้วไงนะครับเขาลบเบอร์ไปแล้วก็สืบต่อไม่ได้ใช่ไหมแต่ทีนี้มันมีอีกหลักฐานหนึ่งที่โคนันไปเจอตรงบริเวณเสื้อนอกของคุณทานิงุจิครับตอนที่โจรมันเข้ามาเนี่ยมันดูเหมือนจะคุยๆอะไรในเสื้อนอกของคุณทานิงุจินะซึ่งในกระเป๋านั้นนะครับมันมียาแก้อมยาแก้อมยาแก้อม
Okay. Yeah.
มันมียาอมแก้ไอที่คุณทานิงุจิมีการมอบให้โคนันตั้งแต่ต้นเรื่องซึ่งอันนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเอาไอยาแก้ไออันนั้นของโคนันไปจ๊ะเอกับยาอมของคุณทานิงุจินั่นนะครับมันจะเข้ากันได้พอดีเป๊ะแล้วตรงเนี้ยโคนันก็จะมั่นใจแล้วว่ายาอันเนี้ยเหมือนกับว่ามีการใช้มาแล้วแล้วก็มีการมามอบต่อให้กับโคนันแล้วไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยโจรก็น่าจะได้รับแบ่งไปจากของคุณทานิงุจิเขาถึงรู้ไงว่าในกระเป๋าเสื้อนอกของคุณทานิงุจิเนี่ยมันมียาอมอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วตรงนั้นแหละที่คุยๆแล้วก็ไม่เจอยาอมก็เลยอารมณ์เสียนะครับแล้วสิ่งที่จะชี้หลักฐานได้ก็คือว่าเนี่ยในเมื่อโจรมีการกินยาอมที่แบ่งมาจากของคุณทานิงุจิตรงนี้มันก็จะต้องมีรอยนิ้วมือของคุณทานิงุจิแล้วก็ของโจรคนนั้นที่สัมพันธ์กันเป็นแน่แท้ซึ่งตรงนี้ก็เรียบร้อยเลยครับผม game over นะครับผมคุณทานิงุจิก็ถูกชี้ตัวว่าเป็นคนร้ายด้วยประการฉะนี้แล้วสารวัตรเมงุเระก็ถามเผื่อไว้นะครับว่ามีอะไรจะโต้แย้งไหมครับ สรุปคุณทานิงุจิไม่มีครับผมแต่ว่ามีความในใจส่งท้ายมาให้กับโคนันนะครับว่าถ้ารู้ว่าจะเป็นแบบนี้ละก็ฉันไม่ให้ยาอมเธอหรอกเจ้าหนูนะเออซึ่งเขาพูดอย่างนี้จริงๆแล้วก็มีการมาบอกว่ายาอมที่แบ่งครึ่งตอนนั้นเนี่ยมันเป็นยาอมที่ไอไซกิคนนั้นมันให้ฉันมาเองนั่นแหละซึ่งตัวนี้ก็จะได้รู้นะครับว่าคุณทานิงุจิแล้วก็ไซกิโทรุคนนั้นเนี่ยเขาร่วมมือวางแผนกันเนื่องจากว่าเป็นหนี้พนันบอลกันซึ่งก็เป็นประเด็นคลาสสิกอยู่เหมือนกันนะครับติดหนี้พนันแล้วก็จำเป็นต้องหาเงินทางลัดแบบนี้ตรงนี้คุณทานิงุจิก็ถูกรวบตัวไปในทันใดนะครับผมซึ่งถ้าสรุปเหตุการณ์แล้วก็เท่ากับว่าคนที่ถูกฆ่าตายไปนั้นนะครับนับว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดของคนร้ายที่ฆ่าคนตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับเออก็เหมือนที่ผมเกริ่นไว้ตอนต้นว่ามันเป็นอาชญากรรมซ้อนอาชญากรรมครับผมใดๆก็ตามแล้วทั้งคุณไซกิโทรุคนนั้นนะครับที่เป็นโจรเนาะแล้วก็คุณทานิงุจิคนนี้ถือว่ามีความผิดคนผิดคนหนึ่งก็ไปเฝ้ายมบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนคนผิดอีกคนหนึ่งก็ต้องไปรับโทษในซังเตนั่นเองนะครับผมพอเรื่องราวทุกอย่างจบลงแล้วทั้งโซโนโกะรันโคนันก็เดินกลับบ้านกันไปนะครับโดยที่ว่าโซโนโกะเนี่ยเหมือนเขาจะเอะใจแวบๆนะว่าฉันน่ะหมดสติไปแล้วตื่นมาคดีก็ไขไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสรุปฉันเป็นคนทำใช่ไหมเนี่ยเออแล้วคราวนี้ก็รู้สึกว่าเจ็บๆที่แขนนะเหมือนมีอะไรมาทิ่มๆก็ไม่รู้อ่ะโคนันก็เลิ่กลั่กเหมือนเดิมนะครับแล้วทีนี้ด้วยการที่ว่าโซโนโกะเองเขาก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วสวมรอยแม่งเลยก็แล้วกันหันไปบอกรันนะครับว่าจะว่าไปเนี่ยฝีมือฉันก็เอาเรื่องเหมือนกันนะรันว่าไหมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยชินิจิคุงก็คือสู้ฉันไม่ได้แล้วแหละนะนะครับโคนันก็ส่งท้ายไปนะครับว่าฉันคิดผิดจริงๆที่ให้ยายคนนี้มาเล่นบทนักสืบแทนฉันนั้นเนี่ยนะเออนะก็ถือว่าจบกันไปด้วยประการฉะนี้สำหรับคดีใน episode ที่ แปดสิบสอง นี้นะครับผมท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับผมรู้สึกชอบคดีนี้ไหมอะไรยังไงนะครับมีประเด็นตรงไหนอยากคอมเมนต์อยากพูดคุยอยากเสริมกันก็จัดกันเข้ามาได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในแฟ้มคดีหน้าของเรื่องโคนันสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ